หมอทรายหน้าเด็กมากเลยค่ะยังเลขสองอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเลขสามกว่าแล้วนะคะ
โหแล้วทำยังไงถึงจะหน้าเด็กแบบหมอทรายแบบเด็กลงสักสิบปี
เอาหน้าเด็กแบบไหนดีหมอมีให้เลือก สอง แบบ แบบแรกนะคะก็คือโปรแกรม Sculptra นั่นเองค่ะ โปรแกรม Sculptra เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของหน้าเด็กแบบผิวแน่น ผิว firm แล้วก็ฟูขึ้นมานะคะ เกิดจากที่ตัวยาเนี่ยไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนชั้นบนนะคะ อย่างเป็นธรรมชาติ แบบที่สองนะคะก็คือหน้าเด็กจากโปรแกรม Filler เด่นในเรื่องของการเติมเต็มในส่วนที่ขาดนะคะ ปรับให้โครงหน้าเราเนี่ยเข้ารูปมากขึ้นอ่ะอย่างเคสตัวอย่างเคสนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าคนไข้เนี่ยยังมีความหย่อนคล้อยของผิวจะเห็นได้ชัดๆ จากเรื่องของบริเวณมีร่องแก้มอยู่นะคะ ตรงร่องน้ำหมากก็ยังมีอยู่ แล้วก็ถ้าซูมลงไปส่องลงไปดีๆเนี่ยคุณภาพผิวชั้นบนเนี่ยก็จะเห็นว่ายังมีรอยยับมีเส้นขีดเล็กๆ บริเวณผิวอยู่นะคะ ซึ่งเป็นเคสที่เหมาะหรือเป็น candidate ที่เหมาะมากๆกับการเติมโปรแกรม Sculptra นั่นเองค่ะทำให้ผิวที่ดูยังหย่อนอยู่เนี่ยมีความ firm กระชับกลับเข้าที่นะคะ พวกร่องต่างๆก็จะดีขึ้นรวมถึงคุณภาพของผิว พวกเส้นขีดเล็กๆ บริเวณใบหน้าเนี่ยก็จะดีขึ้นได้ด้วยภาพ after เนี่ยก็เห็นชัดเจนถึงความเปลี่ยนแปลงเลยว่าเออเราหน้ายังดูเด็กลงได้อีกนะคะ อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ อย่างเคสตัวอย่างเคสนี้นะคะ ในรูปก่อนที่จะฉีดเนี่ยก็จะเห็นว่าสิ่งที่ทำให้คนไข้เนี่ยยังดูมีความเหนื่อยล้าหรือว่ายังดูมีอายุอยู่เนี่ยเห็นชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของใต้ตาแล้วก็หน้าแก้มนะคะ จะเห็นว่าคนไข้มีบริเวณถุงใต้ตา แล้วก็หน้าแก้มที่มีความขาดหายไปนะคะ อันนี้เหมาะมากๆกับการใช้โปรแกรม Filler ในการเติมเต็มในส่วนที่ขาด นั่นก็คือในชั้นไขมันบริเวณหน้าแก้มนะคะ รวมถึงการฉีด support บริเวณใต้ตาด้วย ผลลัพธ์หลังทำเนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของใต้ตาที่ดูเติมเต็มมากขึ้นนะคะ แก้มดูมีความฟูมากขึ้น ก็สามารถย้อนวัยได้อย่างชัดเจนนะคะ ภายในเวลาไม่นานหลังฉีดเลยค่ะ โดยสรุปนะคะ โปรแกรม Sculptra จะหน้าเด็กแบบผิวแน่น firm ฟูกระชับมากขึ้นนะคะ โดยตัวโปรแกรม Sculptra นะคะ จะเข้าไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอย่างเป็นธรรมชาติบริเวณชั้นผิวด้านบนนะคะ เริ่มเห็นผลที่ สี่ถึงหก สัปดาห์หลังฉีด แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป ยาวนานไปถึง สอง ปีเลยค่ะ บริเวณที่นิยมฉีดในโปรแกรม Sculptra นะคะ จะเน้นบริเวณผิวด้านข้างเรา เพราะว่ามันจะช่วยยกใบหน้าขึ้นนะคะ คือบริเวณขมับนะคะ บริเวณแก้มตอบ โปรแกรม Filler หน้าเด็กแบบเติมเต็ม ปรับสัดส่วนโครงหน้าให้ได้รูป แล้วก็แก้ปัญหา volume loss ทำงานแบบฉีดเข้าไปเติมเต็มบริเวณที่ขาดด้วยสาร เอช เอ ทำให้หน้าเนี่ยเป๊ะตั้งแต่แรกที่ฉีด เห็นผลทันทีเหมาะกับคนที่ต้องรีบใช้หน้า หน้าเป๊ะตั้งแต่วันที่ฉีด บริเวณที่นิยมในการฉีดโปรแกรม Filler บริเวณใต้ตา บริเวณหน้าแก้ม ขมับตอบ แก้มตอบ บริเวณคางร่วมด้วย มีบริเวณร่องแก้ม โปรแกรม Filler เนี่ยอยู่ได้นานประมาณ หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากหน้าเด็กลง สิบ ปี จะเลือกระหว่างโปรแกรม Sculptra หรือว่าโปรแกรม Filler เนี่ยก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับว่าปัญหาที่แท้จริงของเราเนี่ยคืออะไร แล้วก็เหมาะกับการฉีดแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาพบกับแพทย์นะคะที่ DSK Clinic ได้ทุกสาขาเลยค่ะ